ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ทำดีเราชม ทำชั่วขอด่า ตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้เป็นวันประหารชีวิตนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองทุ่มเจอกับพี่บุญรวียมจินดา หัวหน้าพรรครวมใจไทย สวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ วันนี้เสนอตอนที่ชื่อว่าคดีนายกอิ๊ง ศาลเคยประหารชีวิตคนขายชาติ อ่ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงครับพี่
ก่อนจะเล่าเรื่องนี้นะ ผมก็ขอแสดงความดีใจ กับพี่น้องหกสิบกว่าล้านคนทั่วประเทศ ว่าขบวนการยุติธรรม ได้สำเร็จที่ผลแล้ว ไม่เป็นไปตามคำล่ำลือ ห้าสี่เจ็ดหนึ่งไม่มี เก้าศูนย์ครับ เมื่อบ่ายวันนี้เก้าศูนย์เลย
อืม
ผมเคยพูดเรื่องนี้นานแล้ว ว่ายังไงก็เก้าศูนย์ เพราะความผิดมันชัดเจน แสดงความดีใจกับพี่น้องทั้งประเทศฟ้า เริ่มเป็นสีทองแล้วมันเริ่มแล้วเพราะคุณอยู่มาสองปีแล้ว ไม่ทำหาอะไรเลย ผมไม่อยากจะอะไรล่ะขยี้ซ้ำ คนล้มแล้วนะวันนี้คุณเป็นคนล้มแล้ว ผมไม่อยากจะข้ามคนล้ม แต่ผมขอพูดนิดเดียวหลังจากนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากอีกแล้ว ทั้งพ่อทั้งลูก ว่าคุณอย่าทะนงตัวว่าคุณคุณมีเงินเป็นแสนล้านหมื่นล้าน คุณจะทำอะไรก็ได้ในประเทศไทย มันไม่ใช่แล้ว
ถูก
คุณจะยิ่งใหญ่อะไรในประเทศไทยมันไม่ใช่แล้วใช่ไหม แล้ววันที่เก้าคุณจะมาหรือเปล่าวันนี้อุณหภูมิเนี่ย มันลดลงมาก ติดลบเก้าองศานะ หลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีพูดอะไรว่าติดลบเก้าองศามันติดลบเฉพาะที่บ้านจันทร์สองล่า ฟังให้จบ
อ๋อหนาวเท่าบ้าน
เออบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยแม่งลบเก้าองศา
อืม
เก้าองศา
อืม
นะมันจะติดลบไปถึงวันที่เก้ากันยาเออ
อุ๊ย
แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือขบวนการยุติธรรม นะที่มันยิ่งใหญ่
ถูก
นะท่านรักษา รักษากระบวนการยุติธรรมอันนี้ไว้ เราพึ่งกระบวนการยุติธรรมได้แต่เราพึ่ง เราพึ่งฝ่ายบริหารไม่ได้ฝ่ายนิติบัญญัติไม่ได้อย่างที่ผมเคยพูดไว้ การวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ มันไม่ได้จบแค่นี้นะ เพราะคุณไม่ยอมลาออก ศาลก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาวินิจฉัย และการวินิจฉัยของศาลคุณนุกก็รู้ว่ามันผูกพันทุกองค์กร มันผูกพันไปถึง
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งดร.สมชายแสวงการได้ไปไปแจ้งความแล้วที่สอบสวนกลางและก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ไปยื่นเรื่องที่ปปช.ซึ่งเข้าสู่ขบวนการแล้ว โดยคณะกรรมการชุดใหญ่ของปปช.เพื่อส่งไปยังศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาดำรงตำแหน่งทางการเมือง หวังได้พึ่งได้ครับ แล้วโทษเนี่ยมันเป็นยังไงพี่น้องฟังผมคืนนี้ ผมพูดนิดเดียว มาตราหนึ่งร้อยยี่สิบอาญาผู้ใดคบคิดกับบุคคลซึ่งกระทำการเพื่อประโยชน์ของรัฐต่างประเทศด้วยความประสงค์ที่จะก่อให้เกิดการดำเนินการรบต่อรัฐ หรือในทางอื่นที่เป็นปรปักษ์ต่อรัฐ ต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบปี นี่คือมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบ ยังไม่รวมรัฐธรรมนูญครับ นะรัฐธรรมนูญหมวดสามเนี่ยมาตราหนึ่งร้อยสิบเก้า ผู้ใดกระทำการใดๆ เพื่อให้ราชอาณาจักรหรือส่วนหนึ่งของส่วนใดของราชอาณาจักร ตกไปอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยของรัฐต่างประเทศ หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไป ต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนี่ชัดเจน ชัดเจนครับเข้าไหมล่ะครับ เข้าเรื่องที่คุณแพทองธารได้กระทำไว้ไหม ผู้ใดกระทำการให้ราชอาณาจักรส่วนหนึ่งส่วนใดตกอยู่ภายใต้อธิปไตยของรัฐต่างประเทศ
เข้า
หรือเพื่อให้เอกราชของรัฐเสื่อมเสียไปต้องระวังโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
วันนี้คุณแพทองธารก็หลุดจากเก้าอี้นายกแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านั้น คุณแพทองธารอาจจะได้โบนัสพิเศษนะครับ อาจจะมีคุกแถมลงไปนะครับ จากการที่พี่เอ๋สวสมชายแสวงการไปฟ้องนะครับ ที่สอบสวนกลางนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคดีอาญานะครับ ที่โดนวันนี้คือคดีจริยธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นคุณแพทองธารจะตัดสินใจยังไงจะหนีไปหรือเปล่าครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่านี่แหละครับ แม่เคยเตือนแล้วไม่ให้มาเล่นการเมืองแต่อยากตามใจพ่อ นี่แหละครับผลลัพธ์จากการที่ไม่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มาเป็นนายกสุดท้ายแล้วก็นี่ฮะ ต้องจุน ต่อเลยครับพี่
ผมเนี่ย บอกตรงๆว่าผมสลดหดหู่ เพราะพ่อแท้ๆ พ่อช่างทำลูกได้ขนาดนี้พ่อช่างทำน้องสาวยิ่งลักษณ์ได้ขนาดนี้ ทำยิ่งลักษณ์ไม่พอแล้วออกมาคุยว่าผมปั้นแค่สี่สิบวันได้เป็นนายกรัฐมนตรี
สี่สิบเก้าวัน
แล้วมาปั้นลูกต่อ
อืม
ใช่ไหม มาปั้นลูกต่อเป็นนายกรัฐมนตรี แม่ก็ทัดทานไว้ พ่อก็บอกให้ไปถามแม่แม่บอกเอาไง ลูกบอกว่าหนูอยากเป็นค่ะเอาอยากเป็นก็เป็นแล้วก็มันก็มาจนถึงนรกวันนี้จนได้ คุณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณไม่ได้อ่านกฎหมายรัฐธรรมนูญเลย อย่างน้อยคุณต้องผ่านตาบ้างผมก็ไม่ได้อ่านละเอียดหรอกแต่ผมผ่านตา ผ่านตาแล้วผมก็บอกเฮ้ยรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ดีที่สุด ตั้งแต่มีมา รัฐธรรมนูญปีหกสิบที่นักการเมืองกลัวกันนักอยากจะแก้กันนักทั้งฝ่ายค้านทั้งรัฐบาลเพราะมันชั่วกันหมดไง ชั่วกันหมด จนมีโพลออกมาว่าประชาชนเขาไม่เลือกแล้ว สภาชุดนี้เขาไม่เลือกสสสภาชุดนี้แล้วเขาจะเลือกพรรคการเมืองใหม่ๆตอนจะมาเป็นอยู่ดีกินดีค่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันนะคะ <laughs> อยู่ดีกินดีค่ะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันแล้วประชาชนวันนี้มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีตรงไหนวะทำให้ประชาชนชิบหายหมด ในอดีตฟังให้ดีนะครับผมจะเล่าให้ฟัง ไม่ใช่ผมออกมาย่ำยีไม่ใช่มาข้ามคนล้มเพราะคุณล้มด้วยตัวของคุณเองไม่ใช่ผมมาถีบคุณล้ม ศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ถีบคุณล้มเพราะคุณกระทำด้วยตัวของคุณเองคุณต้องรับโทษ
ถูก ถูก ถูก
ในอดีตนะครับอย่างที่ผมขึ้นหัวไว้วันนี้ คดีนายกอิงศาลเคยประหารชีวิตคนขายชาติศาลทหารเคยตัดสินประหารชีวิตคนขายชาติ คือคนที่ลักลอบขายแผนที่ชายแดนไทยกัมพูชาหนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งเป็นต้นฉบับให้ฝรั่งเศส ไอ้หมอนี่เอาไปขายฝรั่งเศส ต้นฉบับแผนที่ทางยุทธศาสตร์ไทยกัมพูชาหนึ่งต่อห้าหมื่นที่อังกฤษทำขึ้น ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับ เพราะไอ้คนขายชาติมันขายชาติแบบ แบบที่เราฟังวันนี้ นะเอาไปขายให้ฝรั่งเศส คนไทยที่ขายต้นฉบับแผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ให้กับรัฐบาลฝรั่งเศสไป คือใครครับ คือพันโทหลวงอภิชาติบรรหาร หรือเกษมสุขุม เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงปลายรัชกาลที่หกถึงรัชกาลที่เจ็ด หลวงอภิชาติบรรหารซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งอยู่ในกรมแผนที่ทหาร ได้ลักลอบขายแผนที่ทางทหารมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ซึ่งถือเป็นแผนที่ที่ละเอียดระดับยุทธศาสตร์ให้แก่รัฐบาลฝรั่งเศส ในอินโดจีน แผนที่นี้ ฟังให้ดีนะครับมีประโยชน์กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ท่านจะได้รู้ ท่านจะได้เข้าใจว่าเราใช้มาตราหนึ่งต่อห้าหมื่นไม่ใช่หนึ่งต่อสองแสนไอ้ตระกูลฮุนชินก็ไปตกลงกันหนึ่งต่อสองแสนแต่นี่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เพราะไอ้หลวงอภิชาติบรรหารเนี่ย นะไอ้หลวงอภิชาติบรรหารเนี่ย หรือเกษมสุขุมเนี่ยเอาไปขายให้กับฝรั่งเศส แผนที่นี้มีข้อมูลด้านไหนฮะด้านภูมิศาสตร์ด้านภูมิประเทศที่สำคัญต่อการทหารในภาคตะวันออกของสยามซึ่งเป็นกรณีที่มีข้อพิพาทชายแดนกับฝรั่งเศสอยู่แล้ว การกระทำนี้ถือเป็นการทรยศต่อชาติ เหมือนกับการกระทำที่ศาลบรรยายไว้เมื่อบ่ายสี่โมงวันนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่ทรยศต่อชาติและสร้างความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศอย่างร้ายแรง หลวงอภิชาติบรรหารถูกจับกุม และขึ้นศาลทหารในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หรือคศหนึ่งเก้าสองเจ็ด ศาลทหารได้ตัดสิน ประหารชีวิต โทษฐานกบฏและขายความลับให้กับ ขายความลับทางราชการให้กับต่างชาติ การลงโทษครั้งนี้เป็นหนึ่งในคดีทรยศ ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย ถ้าเราเทียบเคียงกันกับกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยในวันนี้ นักวิชาการทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายนักกฎหมายทั้งหลาย ลองเอาเรื่องที่ผมเล่าวันนี้ไปเทียบเคียงกัน มันมีประโยชน์มาก สำหรับการเทียบเคียงกับความผิดที่นางสาวแพทองธารพึงได้รับ ทุกคนในเป็นคนไทยเนี่ยเรามีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน แต่การกระทำของแต่ละคนเนี่ยใจคุณอยู่ที่ไหนแล้วคุณก็บอกในตัวเองว่าเขากำลังไล่คุณไปเป็นนายกที่เขมรเขมรเขาก็ไม่เอาคุณเพราะคุณเป็นคนอย่างนี้นี่เขาเอาไปคุณก็ไปขายเขมรต่อไปอีกให้เวียดนามคุณ ขายเวียดนามต่อให้ให้จีน หรือเปล่า เพราะคุณคุณเป็นนักธุรกิจค้าขายอ่ะ นะ เขาให้ดาวเทียมคุณ พระราชทานชื่อ ไทยคมสวยหรูคุณก็ไปเปลี่ยนชื่อเป็นไอพีสตาร์แล้วคุณก็ขายให้เทมาเซก จนบัดนี้คุณยังไม่เสียภาษีเลยแม้แต่บาทเดียวเว้ย นี่มันคืออะไรวะ
อืม
กูอยากรู้จัง
อา
คุณยังไม่เสียภาษีดาวเทียมเลย แล้วดาวเทียมนี่
อา
ในหลวงรอเก้าพระราชทานชื่อไทยคมแล้วคุณก็เปลี่ยนเป็นไอพีสตาร์วันนี้มันเปลี่ยนเป็นอะไรผมไม่อยากไปสนใจแล้ว นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่ชื่อหลวงอภิชาติบรรหาร นะ หลวงอภิชาติบรรหารหรือนายเกษมนามสกุลสุขุ ถูกประหารชีวิตครับ ขโมยแผนที่ฉบับจริงไปขายฝรั่งเศสเวลานี้ก็อยู่ที่ฝรั่งเศสยังไง นะผมคิดว่ายังอยู่ที่ฝรั่งเศส นะ
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะพี่น้องประชาชนเนี่ย เห็นแล้วเศร้าใจ
ก็น่าเสียดายนะครับที่แผนที่ตัวจริง หนึ่งต่อห้าหมื่น เนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ส่วนคนขายชาติคุณเกษมตอนนี้ก็ไม่ต้องเดาแล้วครับว่าตอนนี้คุณเกษมอยู่ที่ไหน นรกอะครับ นรก เออ แล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อน
ตุยไปแล้วตุยไปแล้ว
เดี๋ยวจะมี เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมีคนตามไปอีกหลายคนเลยครับ ที่นรกอะครับ อีกแป๊บหนึ่ง อะ ต่อเลยครับพี่
คือ เรื่องใหญ่ใจความ ศาลรัฐธรรมนูญบอกไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คนไทยจำนวนมากเข้าใจนะเขาเข้าใจว่านายกขายชาติ คือเอาความลับเนี่ย ไปบอกสมเด็จฮุนเซน มีพฤติกรรมประกาศว่าตนเป็นฝ่ายตรงข้ามกับทหาร ประกาศว่าศัตรูของประเทศฮุนเซนเป็นฝ่ายเดียวกับนายกฮุนเซน มันเป็นศัตรูของประเทศนะ แต่คุณเป็นพวกเดียวกับศัตรูของประเทศ แล้วแยกแม่ทัพภาคสองว่าเป็นคนละฝ่ายกับพวกคุณ แล้วไอ้ศัตรูของประเทศเนี่ยมันระดมยิงปืนใหญ่ระดมยิงจรวดระดมสงครามเข้าฝั่งไทยเกิดคนไทยทหารไทยตายบาดเจ็บบ้านเรือนเสียหายข้อเท้าขาดเพราะไปวางกับระเบิดนี่คือผลการกระทำของคุณและคุณบอกคุณไม่ผิดได้ยังไงประเทศไทยไม่เสียหายได้ยังไง นี่คือความเสียหายที่ศาลรัฐธรรมนูญได้ดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม นายกต้องยึดมั่นในผลประโยชน์ของชาติผมเตือนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นผมจะไม่คุยถึงแล้ว นะคุย จะไม่คุยถึงแล้วเพราะยังไงคุณก็ไม่อยู่ประเทศไทยทั้งพ่อทั้งลูก
อุ๊ย
ผมถาม
อุ๊ย พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิ เก้า กันยา คุณทักษิณเขามีนัดกับสห กับศาลนะครับ ศาลบอกว่าคุณทักษิณต้องไปนะครับ เพราะว่าจะต้องขึ้นศาลพร้อมกับผู้บังคับการเรือนจำนะครับ เผื่อเกิดอะไรขึ้น ผู้บังคับการเรือนจำก็จะได้ใส่กุญแจมือคุณทักษิณเลย พี่ก็ ยังไงคุณทักษิณเขาเป็นลูกผู้ชาย เขาไม่เคยหนีศาลนะครับ เขายังไงเขาต้องไป เก้า กันยา ผมมั่นใจนะครับว่าคุณทักษิณมาศาลแน่นอน พี่อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ฝ่อเลยคุณทักษิณหนีแล้วนะครับ
ลูกผู้ชายไม่หนีศาลแล้วใครไปดูกีฬากิกที่ปักกิ่งอ่ะ ขออนุญาตศาลไปดูกีฬาปักกิ่งไม่กลับมาเลยสิบเจ็ดปี
หาตั๋วกลับไม่ได้อะครับ
<laughs> อ๋อ
ครับ หาตั๋วกลับไทยไม่ได้ครับ
อ๋อ
อะฮะ
ก่อนวันที่เก้าก็จะบินด้วยเครื่องบินใหม่รอบโลกเล่น นะแล้วจะกลับมาวันที่สิบเอ็ดไอ้ที่ที่เก้าหรือเปล่าผมอยากจะถามใจคุณนะ คุณทักษิณ หรือคุณแพทองธาร คุณรักษาผลประโยชน์ของชาติจริงไหม
ไม่จริง ตอบให้ ไม่จริง อุ๊ย ไม่จริง
บ้านเมืองเดี๋ยวนี้ที่ผมเคยพูดไว้วันก่อน เสาหลักของบ้านเมืองสามเสาหลักฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการ ฝ่ายบริหารเละเทะหมด หวังพึ่งอะไรไม่ได้ประชาชนหวังพึ่งอะไรไม่ได้เลยไม่เป็นที่พึ่งที่หวังกับประชาชนเลยนี่คือฝ่ายบริหารที่คุณ เป็นผู้นำ คือเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร คุณเอาแต่ใช้เงินคุณเอาแต่ผลาญเงินคุณจัดงบประมาณให้กับงบประมาณกลางของปีหกเจ็ดเนี่ยถึงหกแสนล้าน คุณคิดว่าคุณจะอยู่ต่อ วันนี้คุณมาทำเนียบคือคุณได้ข่าวว่าคุณจะรอดจากศาลแล้วคุณไปเพื่อแสดงความยินดีนู่นนี่นั่นจะทำนู่นทำนี่อะไรคุณฝันไปหรือ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่พ้นกลิ้งคาศาล คุณอาจจะอำลาประชาชน ว่าดิฉันและครอบครัวจะเลิกเล่นการเมือง เพราะเรื่องนี้คุณแม่กำชับเหลือเกิน ว่าให้เลิกเถอะลูก และพ่อควรจะเลิกไปดูลูกไปไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงหลานด้วย คุณไปต่อไปไม่ได้แล้วมันหนักกว่าเก่า นะ โพ สี่จุดหกหก อ่ะมันมันไม่เหลือแล้วเวลานี้ถึงแม้คุณจะชนะวันนี้ศาลตัดสินคุณชนะ คุณก็จะไม่เหลือชื่อเสียงอะไรอีกแล้วเพราะประชาชนได้เขาไร้ความศรัทธาในฝ่ายบริหาร เขาไร้ความศรัทธาเพราะเขาเห็นความจริงเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคุณมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่เศรษฐามาถึงแพทองธารคุณเอาแต่ใช้เงิน โยกงบไปตรงนั้นที่จะใช้หนี้ธนาคารมาใส่งบกลาง สามหมื่นห้าพัน ล้านวันนี้คดียังไม่ไปถึงไหน นะมาตราหนึ่งสี่สี่ ฉะนั้นคุณจะใช้ทันไหมหรือคุณจะชิงยุบสภาซะก่อน ในคืนนี้หรือพรุ่งนี้ผมไม่รู้
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
อืม
นี่คือฝ่ายบริหารที่คุณทำเละเทะจนประชาชนเดือดร้อนกันทุกหย่อมย่า ฝ่ายนิติบัญญัติก็เป็นกลุ่มพวกคุณเท่านั้น หน้าด้านอยู่ พรรคร่วมรัฐบาลหน้าด้านกันอยู่ ไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้หกรู้สี่ไม่รู้อะไรเลย ว่าพี่น้องประชาชนเขามีความระทมขมขื่นเขามีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์อย่างนี้ คุณกลับไปคิดอย่ามาโทษผม อย่ามาโทษผมว่าผมตำหนิติเตียนอะไรคุณ
อา
นะผมติเตียนคุณด้วยความบริสุทธิ์เพราะ คุณเป็น คุณเป็นคนสาธารณะ เป็นคนสาธารณะนะไม่ใช่ควายสาธารณะเป็นคนสาธารณะที่ต้องให้สื่อมวลชนหรือประชาชนหรือผมในฐานะหัวหน้าพรรครวมใจไทย ซึ่งประกาศในราชกิจจานุเบกษาผมมี ผมมีอำนาจที่จะวิจารณ์คุณได้ตามกฎหมาย
อา ครับ
ฉะนั้น คุณทำเรื่องนี้เนี่ย มันผิดพลาดมากกลับตัวสมัยครับ
ครับ ก็พูดถึงพรรคร่วมนิดหนึ่งอะครับ พี่บุรวีครับ คือต้องเข้าใจพรรคร่วมนะครับ เขาร่วมแบกศพนายกเนี่ย ตั้งแต่นายกคลิปหลุดนะครับ วันนี้ก็ถือว่านายกเนี่ยขึ้นเมรุเผาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภารกิจของพรรคร่วมรัฐบาลที่ร่วมแบกศพเนี่ย ก็ไม่ควรจะต้องแบกแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต้องแบกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแยกย้ายครับ แยกย้ายไปตั้งรัฐบาลใหม่นะครับ ไม่ ไม่ต้องมาร่วมหัวจมท้ายกับเพื่อไทยได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นความหวังดีจากประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ เข้าใจว่าที่ผ่านมาคุณต้องร่วมแบกศพนายกนะครับ จนกระทั่งขึ้นเมรุเผา วันนี้เนี่ยเผาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแยกย้ายนะครับ แยกย้าย งานศพจบแล้วนะครับ อะ ยังไงต่อครับพี่
ก็ ตอนนี้ก็ต้องใช้ สี่คนหามสามคนแห่
จบไปแล้ว เผาไปแล้ว เมื่อ ส บ่ายสามเผา
อ๋อเผาไปแล้วลอยอังคารลอยอังคาร แล้วการเมืองต่อนนี้จะต่อไปนี้จะเป็นยังไง
เผาไปแล้ว
ดูเล่ห์เหลี่ยมของทั้งสองฝ่าย นะเพราะมันฟัดกันเละไง อีกฝ่ายก็ฟัดเขากระโดงบอกเฮ้ยเดือนหน้าต้องทำให้จบ นะพรุ่งนี้ต้องไปลื้อให้ได้ อีกฝ่ายบอกเฮ้าแล้วมึงอ่ะ สนามกอล์ฟอันพายเป็นยังไง เออ มันซัดกันโครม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 แล้วคนอย่างแมวเนี่ย จะยอมยื่นดาบให้กับ ภูมิใจไทย
อนุทิน
ยอมยื่นดาบให้กับเสี่ยหนูหรือครูใหญ่เนวินเหรอ ไม่ยอม แล้ววันนี้ได้ข่าวว่า คุณชัยเกษมเนี่ยเขาเซโนแล้ว เพราะว่าลูกเต้า ครอบครัวเขาไม่ยอมให้เป็น คุณทักษิณก็ไม่ happy อยู่แล้วถึงจะมาเป็นก็ไม่ happy เพราะสั่งการท่านไม่ได้ ท่านจะมาเสียคนตอนแก่เหรอวันนี้ผมฟังคุณก่อแก้วพิกุลทองออกมาให้สัมภาษณ์บอกถึงคุณชัยเกษม พูดถึงคุณชัยเกษม แล้วผมก็ได้ฟัง ไอ้คำพูด ที่คุณก่อแก้วพิกุลทองที่คนสนิทของทักษิณบอกว่าคุณชัยเกษมนิติสิริ จากพรรคเพื่อไทยซึ่งมีคุณสมบัติครบถ้วนแต่ในแง่ของการยอมรับอาจจะทำให้การให้ความร่วมมือจากสสในพรรคร่วมรัฐบาลหรือแม้กระทั่งในพรรคเพื่อไทยเองอาจจะน้อยกว่าท่านนายกแพทองธาร <laughs> คุณจะเอาเขาเป็นนายก แล้วคุณก็ด่าเขา คุณก็ดูถูกดูแคลนเขา ดูสิคุณก็ดูถูกดูแคลนเขา นะแล้วคุณชัยเกษมเขาจะมาเหรอ นะ เขาจะมาเหรอเขาให้สัมภาษณ์ในสื่อหลายแห่ง นะเขาให้สัมภาษณ์ในสื่อหลายแห่งเขาไม่ยอม ที่จะให้ใครมาจูงจมูกเขาได้ ผมยังจำได้ สัญญาณจาก อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริ กับทักษิณน่ะมันหักลงแล้ว ถ้าใครฟังผมผมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่ายังไง ท่านบอกว่าเขาตั้งเราเพราะความจำเป็น เป็นอะไรที่ไม่สนุกที่จะไปทำ ถ้าทำไม่ถูกใจแล้วกลับมาด่าผม ผมก็ไม่เอา เรื่องอะไรล่ะ ถ้าทำก็ต้องมีอำนาจเต็มเห็นไหม คำพูดท่านผมจดไว้หมด ที่ออกทีวีวันนั้น มันยังตราตรึงในใจผมว่า ท่านคงไม่ไปหรอก แล้วเมื่อไม่ไปเนี่ยจะมีใครนะท่านจะโยนดาบให้อนุทินเหรอไม่มีทางสำหรับคนคนนี้ ทีนี้เมื่อไม่โยนดาบเนี่ยทางเลือกอีกทางหนึ่งซึ่งเป็นไปได้หรือไม่ซึ่งวันนั้นผมฟังอาจารย์ปริญญา
เทวานฤมิต
เทวานฤมิตท่านยอมรับว่ามีการ ถ้าจะยุบสภานะยุบได้ ฉะนั้นอาจจะมีการยุบสภากันเกิดขึ้นในคืนนี้หรือพรุ่งนี้ หรือไม่ยุบสภาท่านอาจจะอยู่ไป แบบรักษาการแบบหน้าด้านๆ จะอยู่ได้กี่วันผมไม่รู้กฎหมายนะ จะอยู่ได้กี่วัน กว่าจะเรียกประชุม สภาผู้แทนราษฎรในการคัดเลือกนายก เพราะคนที่เรียกประชุมสภา ก็คือรัฐบาล ทำเรื่องเสนอไปที่อาจารย์วันนอร์ซึ่งเป็นประธานสภาเรียกประชุมเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าอาจารย์ชัยเกษมไม่มาหรือมาแบบไม่เต็มใจ นะแต่พรรคร่วมรัฐบาลเขาจะเอาด้วยไหม หรือสสพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเอาด้วยไหม ตรงนี้สำคัญ ถ้าไม่เอาด้วยเสี่ยง ที่ พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาลจะแพ้ให้กับ คุณอนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ฉะนั้นการตัดสินใจของเขา เวลานี้เขาหนาว ลบเก้าองศา เขาต้องทำทุกอย่าง เพราะคนคนนี้เราก็รู้จักนิสัยเขาดี เราเข้าใจนิสัยเขาดีเขาต้องทำทุกอย่าง เพื่อให้อำนาจอยู่ในมือเขา นะแล้วเขาจะทำยังไงให้อำนาจอยู่ในมือเขา นี่ไปคิดเอามันไม่มีทางเลือกเมื่อคุณชัยเกษมไม่เอายุบสภาเขาก็เสียเปรียบเสียเปรียบพรรคภูมิใจไทยเสียเปรียบพรรคประชาชนแต่เขาจำเป็นต้องยุบ นะแล้วให้สสในพรรค เพื่อไทยเนี่ยแยกย้ายไปอยู่พรรคโอกาสใหม่ ซึ่งเป็นพรรค ของกลุ่มทุนไฟฟ้าที่เขาตั้งรอไว้แล้วไง เขาตั้งรอเป็นพรรคลูกไว้แล้วโดยให้คุณจตุพรบุรุษพัฒน์มาเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ นี่คือการเมืองมันไปอย่างนี้ แต่เขาจะไปสักกี่คนจะเลี้ยวไปพรรคโอกาสใหม่แล้วเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปพรรคโอกาสใหม่เลี้ยวขวาไปพรรคภูมิใจไทยหรืออย่างไรอันนี้ผมก็เดาไม่ออก ผมก็เดาไม่ออกการเมืองมันจะคืบคืบหน้าไปอย่างนี้ นะ ถ้ามีการประชุมสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าเขาตัดสัญญาณเน็ตทิ้งท่านตัดสัญญาณไฟฟ้าออกไป นะทุกอย่างทุบโต๊ะเปรี้ยงภูมิธรรม คุณทำเรื่องไปถึงคุณวันนอร์ เพื่อทูลเกล้าถวายต่อคือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้ทรงลงพระปรมาภิไธยในการยุบสภา นะเพราะการยุบสภาเป็นอำนาจของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะ นายกรัฐมนตรีได้ทรงแนะนำเท่านั้น รักษาการนายกได้ทรงแนะนำเท่านั้นผ่านประธานสภาคุณวันนอร์คุณวันนอร์ก็ทูลเกล้าขึ้นไป ถ้าในหลวงทรงโปรดเกล้าลงพระมาภิไธยให้ยุบสภาเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน ก็ไปสู้กันใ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 นสนามเลือกตั้ง ก็ไปว่ากันใหม่ คืนอำนาจประชาชนแล้วไปว่ากันใหม่ อย่ามาทะเลาะกันอย่างนี้ประชาชนมันไม่ได้อะไร คุณตั้งใหม่คุณก็ทะเลาะกันจนบ้านเมืองเสียหายชิบหายวายป่วงหมดแล้วผมขอร้องเถอะ ตามดูกันวันนี้คดีนายกอิงศาลเคยประหารชีวิตคนขายชาติแล้ว
เอ่อ
คดีนี้ไม่จบแค่นี้ครับเพราะมันผูกพันทุกองค์กรไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยผ่านปปชอีกสายหนึ่งก็ผ่าน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยสอบสวนกลางรับเรื่องไว้แล้วสอบไว้หลายครั้งแล้ว
ครับ อ่ะ หนึ่งนาทีสุดท้ายคงต้องถามพี่บุรวีนิดนึงอะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ย ในเมื่อลูกสาวเนี่ยกระเด็นกระดอนออกจากเก้าอี้นายกแล้วเนี่ย พี่บุรวีมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับที่คุณทักษิณจะมาศาลวันที่ เก้า กันยายน หรือว่าจะต้องรอดูว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปหรือเปล่า คุณทักษิณค่อยตัดสินใจ
ผมฟันธงนะเหมือนกับผมฟันธงเรื่อง นายกอิงกลิ้งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ นะ ไม่มาครับ ที่ไม่มาเพราะว่า ถึงแม้ว่าเพื่อไทยจะ รักษาการนายก เพื่อไทยไม่มี อำนาจอะไรที่จะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ ศาลฎีกา ศาลฎีกาท่านเป็นองค์กรที่เป็นตัวของตัวเองเป็นองค์กรเหมือนองค์กรอิสระ นะซึ่งไม่เกี่ยวพันกับรัฐบาล ถ้าเกี่ยวพันทักษิณจะติดคุกแปดปีได้ไง ถ้าเกี่ยวพันกับศาลรัฐธรรมนูญวิ่งได้ ใช้ถุงขนมได้แล้วคุณจะโดนอย่างนี้ได้ไงเก้าศูนย์ ไม่มีทางหรอกครับเสียวสะดือ ฉะนั้นไม่มีทางหรอกครับที่จะปรากฏตัว ในวันที่เก้า ผมฟันธงเลยไม่มีทางจะปรากฏตัวในวันที่เก้า นะแล้วจะไปวันไหน รัฐพันลึกเขาปิดประตูไว้หมดทั้งประเทศหรือเปล่าผมผมไม่รู้นะนะวันนี้ นะ นะเพราะเขาสามารถเดินทางไปต่างประเทศได้ เพราะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสอง ศาลต้น ยกฟ้องคุณทักษิณไปแล้ว คุณแพทองธารยังไม่ถึง มันใช้เวลาหลายเดือน ไอ้คดีอาญาใช้เวลาหลายเดือน กว่าปปชจะฟ้องจะประชุมใหญ่ประชุมใหญ่กรรมการปปชกว่าจะฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองต้องใช้เวลา เหมือนกับเรื่องสี่ สี่สิบสี่สส ของพรรคประชาชนคดีหนึ่งหนึ่งสองป่านนี้อยู่ตรงไหนไม่รู้ละ สองสามสี่สี่สองสามปีมาแล้วมั้ง เงียบฉี่อยู่ที่ปปช แต่ถึงยังไงก็โดนไง แต่จะตอนไหนไม่รู้ ไม่รู้จะเร็วจะช้าผมไม่เกี่ยวข้องผมไม่รู้แต่รู้แต่ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้มันผูกพันทุกองค์กรและผูกพันตัวศาลรัฐธรรมนูญด้วย อยู่ที่พี่น้องประชาชน ไปเรียกร้องกันเองก็แล้วกัน ว่าให้รีบดำเนินคดีเหมือนกับที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เขาประหารชีวิตคนที่เอาแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่นไปขายให้ฝรั่งเศส นั่นคือร้ายแรงมากนี่ก็ร้ายแรงพอกัน มันเกิดเหตุอย่างนี้ได้ยังไงพี่น้องตามดูกันครับหมดเวลาแล้วครับเนี่ย
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บุญทวี ยมจินดาขอบคุณนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอ่อ วันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วนะครับว่าขนมอินเดีย ไม่มีนะครับ หรือมันมีแต่ว่าพอดีท่านไม่ชอบทานขนมฮะท่านอิ่ม ท่านอิ่มในศักดิ์ศรีในเกียรติยศของความเป็นตุลาการของความเป็นสถาบันยุติธรรมนะครับ ท่านไม่ทานขนมนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าของขนมก็เก้อครับ เอ่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ศาลก็ได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ เป็นที่ถูกอกถูกใจประชาชน เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของการจงเกลียดจงชังคุณแพทองธารนะครับ แต่เป็นเรื่องของความถูกต้องนะครับ ของบนหลักการถูกต้องนะครับ นายก ปฏิบัติตัวเหมือนเป็นไส้ศึกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแพทองธารก็ได้รับผลกรรมตกจากเก้าอี้แล้วก่อน และต้องย้ำอีกทีหนึ่งกับคุณแพทองธารนะครับ ลุกจากเก้าอี้นายกให้บริสุทธิ์ไม่ให้คนด่าลับหลัง เพราะฉะนั้นเคลียร์เงิน ห้าพัน ล้านบาทที่เอาไปใช้ในงบ ซอฟต์พาวเวอร์ เคลียร์ให้ถูกต้องนะครับว่าท่านเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งวันนี้ประชาชนอยากมีความสุขมากกว่านี้ เพราะฉะนั้นต้องกระตุ้นเตือนไปที่ปปชนะครับ คดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ที่จะล้างครม.ล้างสว ล้างสสนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการล้างป่าช้าทั้งเข่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรีบๆทำนะครับ ถูกผิดยังไงก็จะได้ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินภายใน สิบห้า วันนะครับ ประชาชนรออยู่ ปปช อย่าอู้ อย่าดึง อย่าถ่วงเวลาไว้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญสวัสดีครับ